มาพบกันในคลิปแนวทางอังกฤษนะครับผม ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ 25 เมษายนนะครับ สำหรับอังกฤษเมื่อคืนนี้ไม่มานะครับ เมื่อคืนนี้ มีอะไรมาเมื่อคืนเยอรมันมาอังกฤษไม่มานะครับ อังกฤษเมื่อคืน 22093 วันนี้เด่นสุดขอประทานโทษครับ ตัวเปิดครับสำหรับอังกฤษค่ำคืนนี้เปิดที่ ลบครับ 13090 ครับ 13090 นะครับ 13090 เด่นสุดที่จับได้ ชอบ 5 ครับ ชอบ 5 นะครับ ชอบ 5 วิ่งบนรุ่นล่าง 5 นะครับ 1505 ครับ หุ้นบ่ายเบิ้ลไปหมดเลยนะครับ โอกาสเบิ้ลมา 3 รัฐเป็นไปได้ครับ ใครชอบเล่นเบิ้ลก็จัดไป 55 นะครับ 9525 ครับ ตัวผมพอเข้าห้องนอนปุ๊บแอร์เป่าตา ตาจะปิดแล้วครับ 45 ครับ แล้วก็ 10 ครับ ใครอยากได้คู่ 4510 ไปดูตามตารางเอานะครับ 100 มัด 9 ครับ มัด 9 เข้าไปครับ 915 905 995 955 925 945 แล้วก็ 910 นะครับ ก็สำหรับอังกฤษ 4 ทุ่ม 36 นาทีโดยประมาณรู้ผลนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ เดี๋ยวเจอทีในหุ้นต่อๆไปครับผม